สวัสดีค่ะ แขมาแล้ว มื้อนี้จะพาพี่ๆมาปักเบ็ดเนาะค่ะ ปักเบ็ดในคลองนะคะ คลองธรรมชาติเนาะ มาตั้งแคมป์เนาะค่ะพี่ๆ ตั้งแคมป์อยู่เขื่อนป่าสักเนาะค่ะ ตั้งแคมป์แล้วก็ปักเบ็ดหาอยู่หากินพร้อมเนาะค่ะ เบ็ดจักอันก็เฒ่า เบ็ด 50 หลังเนาะค่ะ แหยบกบสองอันค่ะ ปีที่แล้วมามีแหยบห้าอันเนาะ <laughs> แหยบกบหายหมด <laughs> เสีย เหลือแค่สองหลัง ที่เดิมเนาะค่ะ ที่เดิมที่เราเคยมาเมื่อปีที่แล้วเนาะ แต่ว่าปีนี้น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันค่ะ ว่าสิหมานหรือบ่หมาน สิได้หรือบ่ได้ เหยื่อที่เราใช้คือ ใส่เหยื่อหอยเชอรี่เด้อค่ะพี่ๆ หอยเชอรี่เอามาปักเบ็ดได้เนาะค่ะ ปลาค่อเพิ่นมักกินเนาะ หน้านี้ไส้เดือนหายากเนาะค่ะ ก็เลยต้องใส่เหยื่อเป็นเหยื่อหอยเชอรี่แทนเนาะค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะปักไปเรื่อยๆ พุ้น หมูปิ้งก็มานำ <laughs> เป็นองครักษ์เลย อ่ะ ไปถือให้ ทีมงานของเราเนาะค่ะ มื้อนี้เบ็ด 50 หลังเนาะ ก็สิปักไปเรื่อยๆแหละค่ะ ตามคลองนี้เนาะค่ะ จนสุดเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันเนาะค่ะพี่ๆ ว่าจะเป็นจั่งใด คลองก็น้อยๆเนาะค่ะ คลองธรรมชาติเนาะ นี่ค่ะ คลองส่งน้ำของเพิ่นออกจากเขื่อนเนาะค่ะ แต่ว่าปีที่แล้วมาหมานเนาะ ไปต่อค่ะ หอยเชอรี่ก็มาเก็บเอาในคลองนี่แหละค่ะพี่ๆ เพราะว่าบ่ได้เตรียมมาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขื่อนหอยเชอรี่หลายค่ะ ท้ายเขื่อนก็พอมีอยู่ ในเขื่อนก็มีหลาย บ่ได้เอาหอยเชอรี่มานำ เหยื่อก็มาหาเอาข้างหน้าเลยเนาะ ง่ายดี <laughs> ค่ะ วิธีปักเนาะ ปักแบบนี้ กะช่วงหัวค่ำก็จะมายามอีกเนาะค่ะ ช่วงหัวค่ำก็จะมายาม มายามรอบแรกเนาะค่ะพี่ๆ แต่ว่าน้องแขน่าสิบ่ได้มานำเพิ่นเนาะค่ะ ช่วงที่ยามเบ็ดรอบแรกเนาะ น่าจะได้มาตอนเช้าเนาะค่ะ ไปต่อค่ะ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ เฮาเนาะค่ะเนาะ ป๊าด ต้นอิหยังคือหนามคักแน่แท้นี่ เบิ่งค่ะ บ่เคยเห็นเนาะ ต้นอิหยังหนามคักหนามแน่ เป็นง่ามเลย โอ้ย หนามเพิ่น ทางอีสานบ้านน้องแขบ่เคยมีเนาะค่ะ ต้นแบบนี้ <laughs> หนามคัก ตรงนี้จะรกจักหน่อยเนาะค่ะ พ่อบ้านเพิ่นก็จะเอาหญ้าออกให้เป็นที่ที่จะวางเบ็ดลงไปได้เนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะใส่ไปจนสุดคลองหมดแล้วค่ะพี่ๆ พู้นค่ะ คลองทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งหมดเลยค่ะ ไปค่ะ ไปต่อ เสียงกบโตนน้ำเพิ่นนะ โอ้ย พี่ๆ เห็นอันฮังนกเนาะค่ะ งามๆ อยู่ในต้นนี้เนาะค่ะ ค่ำแล้วอาจจะบ่เห็น ขออภัยที่กล้องน้องแขบ่ค่อยชัดเนาะ ฮังนกค่ะ เบิ่งแหน่ เต็มต้นเลยค่ะ มีแต่ฮังสวยๆ ฮังนก รังนกสวยมาก บ่เอาเพิ่นไปนำเนาะค่ะ ไว้นี่เนาะ เป็นธรรมชาติของเพิ่น อันที่กำลังสร้างก็มีค่ะ อันที่สร้างเสร็จแล้วก็มี โอ้ สวยมากเลย โอ้ยหมูปิ้งดำปื้อๆอยู่ค่ะพุ่นน่ะไปเล่นน้ำเน่ามา <laughs> ไปเล่นขี้ตมมา ไปเล่นขี้โคลนมาดำปื้อๆอยู่หมูปิ้ง ให้กำลังใจพ่อขนาดเลย ดำปืด <laughs> หมูปิ้งเอ้ย กบหลายบ่ เพิ่นว่ากบหลายค่ะ เพิ่นมาสำรวจรอบหนึ่งแล้วกับอันคนอ้วนเนาะ เพิ่นว่ากบหลายเพิ่นนะโอ้ค่ะพี่ๆเบิ่งหางนกนะคะ ในต้นนั้นนี่เต็มเลยค่ะ หอนต้นเต้นๆอยู่ ไปต่อ สิใส่แงบยัง อ่ะ
ยัง
ถ้ามันจะโคกเล็กน้อยก็ต้องดึงหญ้าออกเนาะค่ะพี่ๆนี่ค่ะ เปิดทางให้ปลาเพิ่นเข้ามาเห็นเหยื่อเนาะค่ะเนาะ วิถีชีวิตเนาะค่ะ วิถีชาวบ้าน วันหยุดก็พักผ่อนบ้างทำมาหากินบ้างเนาะค่ะพี่ๆไปเที่ยวบ้าง <laughs> ไปต่อค่ะ โอ้ยอันนี้ก็จักเป็นต้นอีหยังเนาะบ่เคยเห็นอีกแล้ว เขาเอิ้นต้นอีหยังนี่ คือต้นกฐินเนาะค่ะ ผู้ใดรู้คอมเมนต์บอกน้องแขแหน่เด้อค่ะเด้อ คล้ายๆใบกฐินเนาะค่ะสิว่าผักกาดหญ้าบ้านเราก็บ่แม่น นี่ค่ะ คล้ายๆต้นกฐินเลย ใบเหมือนใบกฐินเลย แต่ว่าหนามเพิ่นนะคะ มหาศาลเลยค่ะ หนามแบบแหลมมากเบิ่งนะคะ ถ้าผู้ใดฮู้ชื่อก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อค่ะเด้อ น้องแขบ่ฮู้จักชื่อเพิ่นเนาะ เอาธรรมชาติมาให้เบิ่งเนาะค่ะ ระหว่างทางไปใส่เบ็ด <laughs> โอ้ คือใบกระถินแฮง เบิ่งผ่านๆก็ว่าแม่นต้นกระถินล่ะค่ะ แต่บ่แม่นเนาะ ไปต่อค่ะ ไปต่อค่ะ มาปิ้งมา ไปค่ะ พี่ๆทุกคน เดี๋ยวคลิปมันสิยาวเกินไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปลงเบ็ดกะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่ๆ คลิปมันจะยาวเกินไปเนาะค่ะ 10 นาทีแล้ว เดี๋ยวตอนที่มายามเบ็ดค่อยอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเด้อค่ะพี่ๆ อาจจะบ่ได้มายามรอบหัวค่ำเนาะค่ะ อาจจะเป็นรอบเช้าเนาะที่น้องแขมาถ่ายให้พี่เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ มื้ออื่นเช้ามาลุ้นเบ็ดนำกันค่ะ ว่าสิหมานหรือบ่หมานค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ไปยามมาแล้วรอบแรก ได้เทิงหอยเทิงปลาเนาะ โอ้ นี่เด้ปลาค่อนี่เด้
เออ โล 8
อันนี้ได้อยู่ นี่เด้ค่ะ น้องแขบ่ได้ไปนำเพิ่นเนาะค่ะ เพราะมันมืดเนาะ ได้เทิงบักหอยเทิงปลาค่อเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปยามอีกรอบหนึ่งมื้ออื่นเช้าเนาะค่ะเนาะ ไปลุ้นนำกันค่ะ เอาไปเก็บก่อน